โอ้ยบ่แม่นแนวฉันอีกแล้วคำด่าภาษาจีนสำคัญมากเซฟไว้ดูได้เลยจ้ะหนึ่งไม่เสือกนะจ๊ะ关你屁事อย่ามาเสือกเลยบอกฟันรำคาญ操你妈เย็ดแหม่เย็ดแหม่ในภาษาไทยก็ได้นะคะ เป็นการด่าไอ้เมียย้อยสาม你爸爸死了พ่อมึงตายแล้วป่ะจ๊ะมักเสือกเรื่องผู้อื่นบ่มีแนวเฮ็ดติคะสี่你妈逼หูแม่มึงสิ ไม่ใช่หูนะจ๊ะ เป็นคำหยาบพูดไม่ได้脸皮真厚脸皮แปลว่าใบหน้า真厚มันหน้าด้านจริงๆ脸皮真厚จะเป็นหนาด้านหนาๆแต่ว่าเรียนภาษาจีนนะคะ ต้องหนาด้านค่ะไว้ด้านได้อายอดนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ความหน้าด้านของโลกภาษาจีนค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะใครอยากเรียนด้วยกันติดตามท้ายคลิปเลย ถัดมาค่ะ白痴ปัญญาอ่อน หาเสือกแต่เรื่องผู้อื่นมันไม่แนวเฮ็ดติคะ